ลูกค้าส่งมาทันขายพอดีนะครับ ลูกค้าส่งมานะครับทันขายพอดีนะครับ นี่ก็คือขายไปแล้วนะครับ แบงค์นะครับ20ส่งมานะครับ พระเจ้าตากทรงม้าแหนบละ 4,500 นะครับ2แหนบนี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะรีบแกะต่อเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆสั่งมามากกว่า2แหนบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆนะครับส่งมาขายกันทันแบบนี้นะครับติก็ส่งขายทันนะครับ ของไปของมาของไปแล้วก็ของมานะครับ ดีนะครับเพื่อนๆรอบคอบใส่แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าในกล่องนี้กับกล่องนี้นะครับ จะมีอะไรนะครับ ส่งมาขายกันบ้างนะครับเอาไงดีนะครับเนี่ยโอเคฝากแหนบไปตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แบบนี้แบบนี้ ชึบชึบชึบเรามาแกะกันดูเลยนะครับ ของมาของไปของมาของไปนะครับ แน่นหนาซะขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับ ค่อยๆแกะเลยนะครับ นี่ครับในถุงนะครับ ในถุงก็มีถุงอีกทีนะครับ นี่นะครับสินค้าที่มานะครับ1นะครับ แล้วก็2นะครับ แล้วก็3นะครับ มาแบบนี้เลยนะครับโอเคยังมีสักอันไหมครับมาอีกสักอันหนึ่ง มาเห็นพร้อมๆกันตรงนี้เลยนะครับ ต้องแกะด้วยความระวังระวังเลยนะครับ สินค้านะครับ มีมูลค่านะครับ เพื่อนๆสินค้านะครับ มีมูลค่านะครับ ยังไงดีนะครับเนี่ย ของมา4ชิ้นนะครับ ในกล่องนี้นะครับ ในกล่องนี้นะครับ ของมาทั้งหมด4ชิ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าข้างในนะครับ จะเป็นอะไรไปได้นะครับเหนียวมากครับเหนียวมาก เหนียวมากครับเหนียวมากโอเคครับโอ้โห ขอตัดเบาๆแล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ ของมาทันขายพอดีเลยนะครับ เรามาแกะชิ้นไหนกันก่อนดี ชิ้นนี้ดีกว่า ชึบ ชึบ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 นะครับ ห่อมาแบบมืออาชีพมากๆเลยนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ของมีมูลค่าแบบนี้นะครับ ทำงานมือเดียวนี่ไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับเนี่ย เป็นยังไงดี เอาเป็นว่านะครับ พยายามหาที่วางให้โอเค วางที่ตรงนี้แล้วกัน ชัดเจนนะครับโอเคครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆดีใจจัง ในที่สุดก็หาที่ลงได้แล้วนะครับ อาจจะไม่สุภาพไปบ้างนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่สุภาพไปบ้างนะครับแต่ของมาก็อยากให้แกะเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย คืออะไรมานะครับ เห็นพร้อมกันนะครับ ใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ เพื่อนนี่นะครับ นี่ครับแบงค์10นะครับส่งมานะครับ แบบนี้เลยนะครับมานะครับ1แหนบ2แหนบ3แหนบนะครับ สวยนะครับ นี่เลย1แล้วนะครับวางไว้ก่อน แบงค์10 บาทนะครับ ใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนนะครับเพื่อนๆใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ แกะพร้อมกันนะครับในนี้มีอะไร โอเคครับสวยนะครับสวยนะครับ นี่นะครับแบงค์10 บาทนะครับได้มาแบบนี้เลยนะครับสนใจก็ด่วนๆได้ด่วนๆนะครับเพื่อนสนใจได้ด่วนๆมีอะไรมาอีกนะครับในนี้นะครับ อะไรนะครับอยู่ในนี้นะครับติดกันเลยนะครับ หายากครับตัวนี้หายากนะครับเพื่อน แบงค์ร้อยนะครับแบงค์ร้อยนะครับในหลวงโบกพระหัตถ์นะครับแบงค์ร้อยนะครับในหลวงโบกพระหัตถ์นะครับหายากนะครับได้มา2แหนบนะครับสนใจก็ทักกันมาเลยนะครับมาแกะสุดท้ายกันแล้วนะครับมาแกะสุดท้ายกันแล้วนะครับว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้นะครับ เห็นพร้อมกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้ได้หายากมากนะครับที่จะมาแบบสภาพแบบนี้ได้นะครับ เอาละ โอเคครับ นี่ตรงนี้กันเลยนะครับ นี่ครับ โบราณนะครับ แล้วก็หายากนะครับนั่นก็คือนะครับ แบงค์นะครับ20ทรงม้านะครับยกก้อนนะครับปกติเพื่อนๆจะเห็นแค่10 บาททรงม้าก้อนๆใช่ไหมแต่20ทรงม้าเป็นก้อนแบบเนี้ยหายากสุดๆเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับ